เมื่อคืนนี้มีคำสั่งโยกย้ายนายตำรวจระดับสูงนอกฤดูกาลที่ลงนามโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะให้พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและให้ขาดจากตำแหน่งเดิมค่ะโดยได้โยกให้พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมารักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจเอกสมยศให้เหตุผลในการโยกย้ายครั้งนี้นะคะว่าเพราะต้องการให้ตำรวจทั้งสองนายไปปฏิบัติงานพิเศษเนื่องจากเล็งเห็นความรู้ความสามารถค่ะ
ผมมีงานสำคัญนะครับที่จะต้องมอบหมายให้ทั้งสองท่านปฏิบัติ ก็เลย มีคำสั่งให้ท่านมาช่วยราชการที่สปก.นะครับ ก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากงานสำคัญที่ ต้องมอบหมายให้ท่านนะครับเพราะท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ก็เท่านั้นครับ
นั่นก็เป็นคำอธิบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือว่างานใหม่ของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์คืออะไรคำอธิบายที่มีออกมาอาจจะหนีไม่พ้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดีนะคะคุณวราวิทย์ ช่วงนี้เนี่ยน่าจะมีคำถามเหมือนกันนะคะว่าการเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจะไม่สามารถทำงานให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ยังไง
ครับคุณจิรชาตาครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าบอกว่าเป็นหน่วยงานที่จะกำกับเรื่องนโยบายสำนักงานตำรวจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักที่นำนโยบายนั้นไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมนะครับที่จริงก็เลยเป็นเรื่องแปลกที่จากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจะไปทำงานที่ศูนย์ปฏิบัติการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างที่คุณจิรชาตาบอกว่าทำไมถึงจะทำงานเป็นมือเป็นไม้ให้กับสตช.ไม่ได้หรือว่านี่จะเป็นเรื่องของผลงานที่ไม่เข้าตาของตำรวจสอบสวนกลางหรือเปล่านะครับที่จริงแล้วต้องดูโครงสร้างหน่วยงานในสังกัดของตำรวจสอบสวนกลางมีหลายหน่วยงานของตำรวจที่สำคัญอยู่ในนี้นะครับอย่างเช่นกองบังคับการปราบปรามตำรวจทางหลวงตำรวจรถไฟตำรวจน้ำนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของการปราบปรามการค้ามนุษย์อาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเห็นว่ามีหลายหน่วยงานทีเดียวที่อยู่ในตำรวจสอบสวนกลางทีนี้ถ้าลองจะมองให้แคบลงอย่างกองปราบปรามก็ถือว่าจับงานสำคัญสำคัญหลายคดีถ้าบอกว่าไม่มีผลงานเลยก็อาจจะพูดขนาดนั้นไม่ได้นะครับหรือว่าถ้าจะมองให้แคบลงมาอีกว่าจะเกี่ยวข้องกับของคสช.นโยบายของคสช.หรือไม่เกี่ยวกับการปราบปรามการค้ามนุษย์หน่วยงานหลักๆที่อยู่ในตำรวจสอบสวนกลางซึ่งต้องรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงอย่างการค้ามนุษย์หรือว่าการที่จะจัดการทรัพยากรธรรมชาติการยึดคืนผืนป่า ก็มีผลงานที่ค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะบอกว่าเป็นเพราะเรื่องผลงานก็อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่านั้นนะครับและถ้าเป็นเรื่องนี้จริงทำไมถึงไม่มีการย้ายไปที่ผู้บังคับการของแต่ละหน่วยงานย่อยนั้นๆทำไมถึงไปลงที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและที่สำคัญจริงๆยังมีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอีกหลายคนนะครับในโครงสร้างของตำรวจสอบสวนกลางทั้งหมดแต่ปรากฏว่ามาลงที่ผู้บัญชาการกับรองผู้บัญชาการพลตำรวจตรีโกวิทเท่านั้นก็เลยยังเป็นคำถามอยู่เพราะว่าถ้าเรื่องผลงานก็อาจจะยังพูดอย่างนั้นไม่ได้ชัดเจนนะครับ
ถ้าเกิดว่าพูดเรื่องผลงานมองไม่ชัดเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตอีกเหมือนกันเป็นเรื่องการเมืองภายในสตช.ไหมหรือว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนบุคคล
ครับคุณเจรชตาครับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง 4 ปีนะครับนายตำรวจที่อยู่ในตำแหน่งระดับนี้นานขนาดนี้คงจะมีไม่กี่คนที่ไม่เปลี่ยนไปตามขั้วทางการเมืองนะครับและที่สำคัญสายสัมพันธ์ทางการเมืองของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ก็ที่ผ่านมาก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนะปกติแล้วเป็นคนค่อนข้างจะเก็บตัวไม่ค่อยจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสักเท่าไหร่ก็เลยเป็นโอกาสหรือว่าเป็นจุดแข็งได้เหมือนกันที่ไม่ค่อยจะได้แสดงความเห็นทางการเมืองหรืออีกคำถามหนึ่งจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผบ.ตร.หรือไม่ต้องดูภาพนี้ครับ4คนนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์พลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิรินี่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่31นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่ามีปัญหากันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็อาจจะยังดีและเป็นเรื่องอะไรการแต่งตั้งโยกย้ายนอกฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่เหตุการณ์รุนแรงจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ปกติก็จะไม่ค่อยจะเกิดขึ้นสักเท่าไหร่ผลงานของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์จริงๆก็เด่นชัดนะครับที่ผ่านมาอย่างกรณีล่าสุดเรื่องของการจับกำนันเป๊าะหรือว่านายสมชายคุณปลื้มก็เป็นผลงานของทีมตำรวจสอบสวนกลางและจริงๆแล้วพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์นั้นตำรวจด้วยกันเองนั้นเรียกว่าเป็นอาจารย์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยาและก็เป็นนักนิติศาสตร์ของตำรวจคนหนึ่งเคยไปเรียนศึกษาหลักสูตรเดียวกับ FBI มาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งเรื่องผลงานก็อาจจะยังไม่ชัดเจนเรื่องความสัมพันธ์ภายในการเมืองภายในสตช.ก็ยังไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่อาจจะต้องฟังพลตำรวจเอกสมยศชี้แจงมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะงานสำคัญที่ว่าที่จะให้พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์และพลตำรวจตรีโกวิทไปทำที่ศูนย์บัญชาการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นคืออะไรและคงจะตอบคำถามได้ว่าการย้ายครั้งนี้จะมีเบื้องหลังอะไรซับซ้อนหรือไม่ครับ
ค่ะ ก็คงจะเป็นโจทย์ที่สื่อมวลชนจะต้องทำงานกันต่อไปนะคะขอบคุณคุณวราวิทย์ค่ะ